Hi guys สวัสดีค่ะ It's snowing right now วันนี้เอาหิมะมาฝากนะคะ แล้วก็เอาคำศัพท์นะคะคำว่าหิมะนะคะ snow มาฝากกันด้วยค่ะคำว่า snow เนี่ยสามารถใช้ได้เป็นทั้งคำนาม แล้วก็เป็นได้ทั้งคำกริยานะคะ ถ้าเป็นคำนามเนี่ยจะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ ก็คือไม่สามารถที่จะนับได้นะคะ ไม่เป็น plural นะคะ ทีนี้เราจะไม่เติม s ข้างหลังนะคะ เราจะใช้ snow เฉยๆเลย อย่างเช่น there is snow over there นะคะ ก็คือมันมีหิมะอยู่ตรงโน้นนะคะคำว่า snow จะไม่เติม s เด็ดขาดนะคะ ทีนี้ถ้าใช้เป็นคำกริยาเนี่ยแปลว่าหิมะกำลังตก ก็เช่น it's snowing right now นะคะ ก็คือหิมะกำลังตกเลยตอนนี้นะคะ แล้วเขาพยากรณ์ว่าวันนี้เนี่ยหิมะจะตกทั้งวันเลยค่ะ It's gonna snow all day long นะคะ ตอนนี้หนาวมากๆเลยค่ะ ลบสามองศานะคะที่นี่ค่ะ นี่นะคะ ขาวไปหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ แล้วยังไง เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ Bye guys bye ค่ะ